สวัสดีครับคุณผู้ชมผมต้นนะครับอยู่กับผมที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพวันนี้ผมมีรถในกลุ่มของรถเก๋งซีดานนะฮะสไตล์ผู้บริหารมาแนะนำอีกรุ่นหนึ่งคันนี้เพิ่งปรับสภาพเสร็จนะฮะเป็นรถที่เข้ามาใหม่ด้วยแล้วก็เป็น Toyota Camry ที่หลายๆคนกำลังหากันเลยนั่นก็คือเจ้า Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี โมเดลปี สองพันสิบสอง นะครับคันนี้ราคาวันนี้สุดพิเศษจริงๆนะฮะคันนี้ขายเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจำง่ายๆเลยนะฮะเลขสวยครับ สี่สี่เก้า สีดำคันนี้ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะฮะมาพร้อมชุดโคมเลนไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมแล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะฮะไฟสปอตไลท์นะฮะรายละเอียดคันนี้โมเดลปี สองพันสิบสอง ที่ทุกคนหากันนะทะเบียนหนึ่งกไก่ชอชิงแปดหกเจ็ดหกราคาเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น Toyota Camry นะฮะ สองจุดศูนย์ จี ปี สิบสอง นะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของคันนี้กันว่าน่าใช้งานขนาดไหนนะคันนี้เป็นสีดำนะสีดำเลยรายละเอียดสวยๆเลยปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับขัดสีให้เรียบร้อยนะครับผมชุดโคมไฟหน้าใสนะไฟสปอตไลท์มีครบนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบคันของคันนี้กันก่อนที่เข้าไปดูภายในนะครับ Toyota Camry ต้องบอกเลยว่ามาไวออกไวมากๆเลยแล้วก็คันนี้นะครับผมเพิ่งมีโอกาสได้รีวิววันนี้นะฮะวันที่ห้ามิถุนายนเวลาประมาณบ่ายสามโมงนะฮะหลังจากที่เราทำการปรับสภาพขัดสีฉวีวรรณเจ้าแคมแคมรี่คันนี้เรียบร้อยวันนี้ผมมารีวิวให้แล้วนะฮะเราเรามาชมความสวยงามของคันนี้กันว่าการลงทุนคันนี้จะคุ้มค่าเพียงใดสำหรับเจ้า Toyota Camry คันนี้นะฮะนี่ครับรายละเอียดตัวยางของคันนี้นะฮะก็เป็นแม็กอลลอยเดิมๆจากโรงงานเลยนะเป็นล้อแม็กเดิมๆอลลอยจากโรงงานนะฮะดิสเบรกสี่ล้อนะฮะคันนี้เป็นแม็กขอบสิบหกนิ้วนะครับผมแม็กขอบสิบหกนิ้วในส่วนของยางนะฮะดอกยางก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับยังใช้งานได้อยู่ในส่วนของด้านข้างนะครับเป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรเป็นเชื้อเพลิงเบนซินเดิมๆนะฮะไม่ติดแก๊สนะกระจกพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับผมนี่นะครับสวยงามเดิมๆเลยนะครับมือจับเป็นโครเมียมนะครับผมมือจับขนาดใหญ่เป็นโครเมียมก็จับถนัดมือนะครับผมขอบคิ้วนะฮะขอบประตูมีครบเลยนะฮะโครเมียมสวยงามเดิมๆนะฮะเจ้า Toyota Camry มาไวออกไวมากถ้าใครสนใจคันนี้หลังจากชมคลิปนี้แล้วนะฮะต้องรีบติดต่อกลับมานะครับผมเพราะว่ารถมาไวไปไวจริงๆนะฮะล้ออัลลอยทั้งสี่ล้อเดิมๆนะฮะดิสเบรกสี่ล้อแม็กขอบสิบหกนิ้วนะครับรายละเอียดตัวมือจับเป็นโครเมียมแบบนี้สวยงามเรามาชมด้านท้ายกันบ้างนะครับด้านท้ายของคันนี้ นี่ฮะ โลโก้ต่างๆอยู่ครบสมบูรณ์นะฮะตัว สองจุดศูนย์ จี นะครับ สองจุดศูนย์ จี มาพร้อมไฟทับทิมด้านล่างนะครับสวยงาม รายละเอียดด้านท้ายเป็นโฉมนี่เลยนะครับ นี่ฮะสวยงามมากๆเลยนะครับ ใครสนใจต้องรีบนิดนึงนะฮะราคาพิเศษวันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นะฮะโมเดลปี สองพันสิบสอง สองจุดศูนย์ จี ก็ยังเป็นรถที่น่าใช้ตลอดกาลสำหรับ Toyota Camry นะฮะ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยนะก็เป็นรถที่น่าใช้จริงๆนะก็ รายละเอียดค่อนข้างที่จะครบครันเลยนะฮะก็ได้ความหรูหราความใหญ่ของตัวรถ แล้วก็เป็นรถที่ใช้งานดีนะฮะ maintenance ไม่จุกจิกไม่ยุ่งยากอะไหล่หาง่าย ขับนิ่มสบายนะฮะรถที่ทุกคนตามหากันนะฮะ สำหรับรถมือสองตอนนี้ที่ขายดีถ้าเป็นตัวเก๋งก็อันดับหนึ่งก็จะเป็น Camry เลยนะครับผมที่ทุกคนกำลังมองหารถไซส์ใหญ่ สองจุดศูนย์ จี นะ เป็น Camry มาเป็นอันดับหนึ่งตอนนี้แล้วก็มาไวไปไวจริงๆและคันนี้ได้สีดำหล่อๆเลยนะครับ ใครสนใจต้องรีบเลยนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่เพชรยนต์นะฮะเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับศูนย์จำหน่ายรถยูสคาร์ เกรด A นะครับผมที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีวันนี้ผมอยู่กับเจ้า Camry ที่เข้ามาใหม่วันที่สามเออวันที่สี่เออวันที่ห้าโทษที วันนี้วันที่ห้านะฮะวันเสาร์นะฮะวันหยุดสุดสัปดาห์ ของใครหลายๆคนชมคลิปนี้แล้วนะฮะถ้าสนใจคันนี้ต้องรีบติดต่อกลับมานะครับ ถ้าช้าอาจจะไม่ทันนะครับ ในส่วนของขอบประตูด้านล่างนะฮะเราก็จะมีตัวโครเมียมให้ด้วยนะฮะเออเป็นเป็นเส้นโครเมียมนะฮะขอบประตูด้านล่างเพิ่มความหรูหรามีระดับ นะฮะ แล้วก็ขอบประตูทุกๆบานนะฮะจะมีเส้นโครเมียมแล้วก็กระจกทุกบาน นะกระจกทุกบานเป็นของ Toyota ทุกบานเลยนะฮะไม่มีการเปลี่ยนกระจกกระจกไม่มีแตก นะรถไม่มีอุบัติเหตุหนักอย่างแน่นอน ริ้วรอยนะทำการขัดให้เรียบร้อยแล้วในส่วนของการใช้งานปกติทั่วไปนะรถมือสองก็จะมีริ้วรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะแต่รถไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนการันตีให้เลยนะครับ นี่นะครับรายละเอียดรอบคันก็สวยงามเดิมๆแบบนี้นะฮะสำหรับเจ้า Toyota Camry คันนี้นะฮะราคาพิเศษ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจต้องรีบเลยตอนนี้ ยังว่างนะฮะย้ำว่ายังว่างยังไม่มีเจ้าของนะฮะถ้าสนใจรีบเลยนะฮะช้าไม่ทันแน่นอนผมกล้าการันตีเลยคันนี้นะฮะมาไวไปไวจริงๆนี่นะครับด้านหน้าของเขาก็สวยงาม นี่นะฮะ อ่านะครับเดี๋ยวเราจะไปชมภายในกันว่าภายในของเขาจะสวยงามขนาดไหนหลังที่เราปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วตามมาเลยครับ อ่านะครับเรามายมโฉมด้านในกันนะฮะหลังจากที่เราทำการปรับสภาพขัดสีฉวีวรรณคันนี้ต้องบอกเลยว่าภายในนี่หรูหราอลังการมากๆเลย นะมาพร้อมพรมหนังสีดำเข้ารูปนะที่ติดมาให้อยู่แล้วจากเจ้าของเดิมนะฮะคันนี้ กระจกทุกบานนะฮะเป็นออโต้ทุกบานเลยนะออโต้ one touch ทุกบานแล้วก็มีการดีไซน์เป็นลายไม้ในแผงควบคุมกระจกนะคอนโซลด้านในก็ตกแต่งมาด้วยสี two-tone นะฮะ หลักๆเลยตัวเบาะนะฮะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางคู่หน้า นะฮะผมเป็นเบาะหนังสีครีมนะฮะมีตัวระบายอากาศตรงกลาง นะทำให้เบาะเนี่ย ไม่อับชื้นนะฮะผมระบายความร้อนได้ดีสำหรับรุ่นนี้ นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวพรมนะฮะ เจ้าของเดิมก็ติดพรมหนังเข้ารูปนะฮะเพิ่มความหรูหราลงตัวสำหรับคันนี้เพิ่มเติมขึ้นไปอีก นะในส่วนของตัวสครับเพจขึ้นลงนะฮะทั้งสี่บานก็จะมีโลโก้ของ Camry อยู่ด้วยนะฮะอันนี้คือบ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์ของเขาในส่วนของเพจต่างๆนะฮะรายละเอียดเดิมๆเลยนะครับนี่ครับ เพจต่างๆนะ สติกเกอร์มอกหัวน็อตต่างๆเดิมๆไม่มีถอดไม่มีขยับ นะผมรายละเอียดรถสวยเดิม นะฮะรถสวยเดิมมากๆเลยน่าใช้มากคันนี้สวยงามมากๆเลยนะครับ วันนี้วันที่ห้านะครับมิถุนายนเวลาประมาณบ่ายสามโมงนะฮะถ้าใครสนใจเจ้า Camry คันนี้ต้องรีบนิดนึงนะฮะเพราะรถมาไวไปไวจริงๆนะครับคันนี้ราคาสุดพิเศษนะฮะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทส่วนราคาออกห้างป้ายแดงลูกค้าไปดูใน ใน YouTube หรือดูใน Google ก็ได้ว่าราคาเนี้ยล้านกว่าแน่นอนสำหรับป้ายแดงนะครับผมรุ่นนี้นะณตัวเปิดเปิดณตอนเปิดตัวป้ายแดงนะครับ แต่วันนี้นะฮะเราขายเป็นแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้น รถสวยนะฮะสภาพดีพร้อมใช้งาน นะห้องผู้โดยสารด้านหลังก็นั่งสบายกว้างขวางนะมีแอร์หลังให้นะฮะ ดูหรูหรามีระดับลงตัวนะฮะสำหรับ Camry ก็ตามที่ผมแจ้งเลยนะฮะเป็นรถที่ขายดี นะแล้วมาไวไปไวจริงๆนะฮะเป็นรถยอดนิยมเลยสำหรับตัวเก๋ง สองจุดศูนย์ ที่เป็นเก๋งซีดานขนาดใหญ่ นะฮะ Camry นี่ตอนนี้มาอันดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นรถทุกคันที่เป็น Camry เข้ามาเนี่ยตอนนี้นะฮะ ไปไวหมดแล้วนะครับ จำหน่ายหมดแล้วนะฮะรุ่นนี้คันนี้นะครับปีสิบสองเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยตอนนี้นะฮะ ตอนนี้ที่ร้านก็จะมีปีสิบสองคันนี้นะฮะแล้วก็ปีสองพันสิบหกแล้วก็สิบเจ็ดรวมไปถึงปีปีใหม่คือ Minor Change ปีสิบแปดนะรุ่นต่ำสุดตอนนี้มีแค่ปีสิบสองคันนี้เท่านั้นนะฮะ ปีศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดตอนนี้ยังไม่มีเข้ามาเลยนะฮะ ลูกค้าสนใจคันนี้นะฮะต้องรีบเลยนะครับเพราะว่าวันนี้ยังว่างอยู่นะวันที่ห้า มิถุนายนเวลาประมาณบ่ายสามโมงนะฮะผมรีวิวคันนี้ยังโสดอยู่ นะฮะเพิ่งปรับสภาพเสร็จนะครับใครสนใจต้องรีบเลย ก็แจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะเลขไมล์คันนี้วิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโล นะ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลรถปีสองพันสิบสองนะฮะราคานะฮะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะสี่สี่เก้าจำง่ายๆนะครับ สี่สี่เก้า รถสวยน่าใช้นะครับรถสภาพเดิมๆพร้อมใช้งานเลยคันนี้ ภายในเนี้ยบนะครับผม คอนโซลด้านหน้าสวยนะครับสลับไปด้วยลายไม้ ชุดเครื่องเสียงนะครับเป็น ยู เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม นะฮะตัวแอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้ นะฮะผมแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวานะครับ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคอนโซลเป็นลายไม้มีม่านหลังไฟฟ้าให้พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับผมกระจกออโต้ทุกบานเลยนะครับขึ้นลง นะฮะน่าใช้งานมากๆเลย อันนี้คือฝั่งคนขับนะฮะกระจกออโต้ทุกบานเลยนะครับ นี่ครับ แผงควบคุมกระจกด้านด้านขวาฝั่งคนขับ นะพวงมาลัยสวยเนียนนะฮะเป็นระบบมัลติฟังก์ชันสวยงามเลย นะถ้าใครสนใจก็ต้องรีบนิดนึงนะฮะช้าไม่ทันแน่นอนคันนี้นะฮะราคาพิเศษวันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจ้า รีบจองกันก่อนเลยนะฮะโอนจองก่อนได้ก่อนนะฮะย้ำเลยว่าใครจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะฮะโอนจองล็อกรถเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นรีบแอดไลน์รีบโทรเข้ามานะโอนจองพร้อมแจ้งสลิปการจองเข้าบัญชีบริษัทโดยตรงเลยนะฮะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับผมวันนี้ย้ำเลย นะถ้าช้าไม่ทันแน่นอนรุ่นนี้นะฮะถ้าติดจองแล้วยังไงก็ ไม่น่าจะไม่น่าจะหลุดง่ายๆนะครับผม ตอนนี้นะฮะว่างอยู่นะฮะวันนี้วันนี้ว่างอยู่นะใครสนใจรีบเลย นะครับรถสวยมาไวไปไวนะครับ Toyota Camry สองจุด ศูนย์ จี รถน่าใช้ราคาย่อมเยาวนะฮะ สี่แสนสี่หมื่น กว่าบาทเอง นะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ รถปี สองพันสิบสอง นะฮะคันนี้นะมาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ นี่นะครับ ฝั่งคนขับนะฮะก็กว้างขวางนะฮะ ออปชั่นต่างๆก็ให้มาครบเลยทีเดียวนะฮะสภาพสวยเนียนๆเลย นะเบาะปรับไฟฟ้านะครับคู่หน้าแปดทิศทาง ฝั่งคนขับก็จะมีตัวนวดหลังให้ด้วยนะครับผม นี่นะครับ สวยงามน่าใช้มากๆเลยคันนี้นะฮะใครสนใจต้องรีบเลย ช้านี่ไม่ทันแน่นอนนะฮะรถสวยมาไวไปไว นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับ Camry คันนี้นะฮะ ราคาสุดพิเศษนะฮะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เลขไมล์ใช้งานอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งแสนเก้าหมื่นกว่าโล นะเลขไมล์ไม่ถึง สองแสนนะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นกว่าโลนะครับคันนี้ นี่นะครับสวยงาม ตัวไฟ welcome light ติดทุกบานเลยนะฮะตัว scuff plate โลโก้ Camry มีทุกบานนะฮะผม เบาะแถวที่สองนะฮะห้องผู้โดยสารด้านหลังก็นั่งสบายกว้างขวางหรูหราโออานะฮะตรงนี้ก็เป็นที่พักแขน นะแล้วก็มีที่วางแก้วให้ด้วยนะฮะที่วางแก้วก็จะสามารถเปิดปิดได้ตกแต่งเป็นลายไม้ นะครับตรงนี้เป็นช่องเอื้อมหยิบสัมภาระด้านหลัง นะฮะนี่ครับโดยที่ไม่ต้องลงจากรถก็เอื้อมไปหยิบได้นะครับตรงนี้ อ่าสำหรับ Camry ก็น่าใช้งานนะครับ นี่ครับเพดานสะอาดสะอ้านดีนะฮะไม่มีรอย เมจิกหรือว่ารอยลงอักขระใดๆนะครับ คอนโซลด้านหน้าสวยเนียนนะครับผมมาพร้อมพรมหนังเข้ารูปนะฮะทำให้รถมันดูหรูมากกว่าเดิมด้วยซ้ำแล้วก็ทำงานทำความสะอาดได้ดี รักษาง่ายนะครับผม จะดูดฝุ่นจะทำความสะอาดได้ดีไม่เศษ ผงเศษขี้ดินจะไม่ลงไปที่พรมด้านล่างนะฮะก็ สวยด้วยนะฮะทำความสะอาดง่ายด้วยนะครับ เอาละครับเรามาดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันหน่อยว่ายางอะไหล่อุปกรณ์ต่างๆครบหรือเปล่าตามมาเลยครับ เอาละครับเราตามมาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันหน่อย สำหรับคันนี้นะฮะด้านหลังก็ปูพรมมาให้เหมือนกันนะฮะเป็นพรมหนังนะแบบเดิมกับข้างหน้าเลยเป็นพรมหนังเข้ารูปอันนี้ก็ทำความสะอาดง่ายนะฮะทำให้รถดู น่าใช้งานมากกว่าเดิมแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านดีนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวเก็บยางอะไหล่นะฮะนี่ครับยางอะไหล่แล้วก็ตัวถ่วงของ แม่แรงนะฮะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆถุงเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ด้านล่างนะฮะตัวบล็อกขันต่างๆก็สภาพเดิมๆพร้อมใช้งานเลย นะฮะ ตัวยางอะไหล่ก็ยังไม่แตะพื้นถนนเลยเดิมๆใหม่ๆเลยนะฮะ นี่นะฮะ นะฮะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ Camry คันนี้นะฮะถ้าใครสนใจนะฮะในราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นะตอนนี้อยู่ที่เพชรยนต์เรียบร้อยแล้ววันที่ ห้า มิถุนายนวันนี้เรารีวิว Camry ให้ดูเวลาประมาณสามโมงกว่าๆนะ ก็ขอฝากไว้ด้วยถ้าใครสนใจก็รีบจองกันเข้ามานะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนโอนจองล็อกรถเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้น เดี๋ยวผมจะพาไปชมรายละเอียดของห้องเครื่องยนต์คันนี้กันนะครับตามมาเลยครับผม เอาละครับเรามาชมรายละเอียดภายในห้องเครื่องยนต์คันนี้กันนะครับต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์สภาพใหม่และก็เดิมมากๆเลยคันนี้เป็นขนาดเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะเชื้อเพลิงเบนซินนะฮะ วี วี ที ไอ สิบหก วาล์วขนาดแรงม้า การขับเคลื่อนแรงม้าหนึ่งร้อยสี่สิบแปดแรงม้านะคันนี้รายละเอียดรถเดิมๆเลยนะสภาพเดิมๆไม่ผ่านการปิดแก๊สนะฮะรถเดิมๆนะฝากระโปรงเดิมๆนะฮะรายละเอียดรถเดิมๆฝากระโปรงเดิมๆเลยคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำตีลังกามาแน่นอนกระจกทุกบาน จากศูนย์โตโยต้าเดิมๆทุกบานเลยนะครับผม ฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะฮะเจ้า Toyota Camry โมเดลปี สองพันสิบสอง นะฮะรุ่น สองจุดศูนย์ จี ในราคาสุดพิเศษนะฮะสี่ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Camry นะครับผมสามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก ผมต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยสำหรับคันนี้จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนวันนี้นะฮะวันที่ห้านะครับมิถุนายน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอดสนใจคันนี้รีบเลยนะครับผมโอนจองล็อกรถกันมาแบบด่วนๆเลยฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ